สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้นะคะจะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมของทุกปีค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น ถ้าท่านใดอยากจะดูดวงอ่ะ ให้แอดไลน์มาเท่านั้นนะคะ แล้วก็เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงในคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วย ท่านใดที่ต้องการดูดวงย้อนหลัง ให้เข้าไปดูที่ใต้คลิป ให้เข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่องหลัก ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วไปที่ Playlist แล้วก็เลือกดูย้อนหลังในคลิปต่างๆของทางช่องได้ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ในเดือนมิถุนายนมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตค่ะ มีดวงที่จะได้เงินก้อนโต อาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากการถูกหวย การขายบ้าน การขายที่ดิน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตค่ะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ มีดวงที่จะได้เงินก้อนโต ปัญหาที่ท่านน่ะกำลังเครียดอยู่อ่ะ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน ปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาเรื่องหนี้สิน ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจาก ผู้ชาย ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ชาย การเงินของท่านเนี่ยจะกลับมามั่นคงแล้วก็ดีขึ้น การเงินของท่านจะพลิกผันกลับมามั่นคงและดีขึ้น ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อ เมียน้อยเมียหลวงทะเลาะกันนะ สำหรับท่านที่มีภรรยาน้อย สำหรับท่านที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ย รถไฟจะชนกันในช่วงเดือนมิถุนายน เนี่ยจะเมียน้อยรถไฟจะชนกันในช่วงเดือนมิถุนายน เป็นปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจาก เรื่องรักๆใคร่ๆ ปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ย จะทำให้ท่านเนี่ยเดือดร้อนมาก แต่มีเกณฑ์ได้เงินก้อน คุณจะได้รับ ความช่วยเหลือจากบริวารเนี่ยบริวารบริวารเนี่ยคือศัตรู ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเนี่ย จะเจอสิ่งที่มันเหมือนกัน ถ้าถามว่าคุณมีศัตรูเยอะไหม ก็มีอ่ะ คนรักมากกว่าศัตรูมีเหมือนกัน มี ชาวราศีกรกฎเนี่ย เป็นช่วงที่แบบเหมือนจะเจอ เจอ เจอเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ อาจจะเจอคนรักเก่าตามมาแก้แค้น มีดวงจะเจอคนรักเก่า ตามมาแก้แค้น แฟนเก่ามาหาเรื่องอะไรประมาณเนี้ย แฟนเก่ามาหาเรื่อง แต่ก็จะมีคน มันจะมีคนอุปถัมภ์นะ มีบริวารดี มีคนอายุน้อยกว่าคอยให้ความช่วยเหลือ จะมีคนที่ มองเห็นถึงความสามารถของคุณ จะมีคนมองเห็นถึงความสามารถของคุณแล้วเขาก็ มาช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้มันลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดี ถูกนินทาว่าร้าย ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ตัวคุณน่ะ จะมีคนเอาเรื่องของคุณ จะมีคนเอาเรื่องของคุณไป นินทาว่าร้ายให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง อืม ชีวิตรักของคุณจะสมหวัง แต่ก็มีสิ่งที่มันจะต้องแลกเปลี่ยนแล้วก็สูญเสีย คุณจะสมหวังในความรักนะ คุณจะสมหวังในความรักนะ แต่มันก็มีสิ่งที่จะต้อง แลกเปลี่ยน เอ่อ ต้องระวังเกี่ยวกับการแท้งบุตรนะ การ เอาเป็นว่า ในเดือนมิถุนายน ในเดือนมิถุนายนเนี่ย จะมีเหตุการณ์สูญเสียเกี่ยวกับ เอ่อ หมาแมว หมาแมวเสียชีวิต สุนัขหมาแมวที่คุณเลี้ยงเนี่ย มันจะเจ็บไข้ได้ป่วยเสียชีวิตได้นะคะ โดยที่ว่าคือตัวคุณเองอ่ะ ก็ จะสมหวังอ่ะ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย คุณจะสมหวังในความรักกับคนที่คุณหมายปอง กับคนที่คุณแอบหลงรักกับคนที่คุณหมายปองเนี่ย คุณจะสมหวังในความรัก จะ เพศตรงข้ามจะมาหาถึงบ้านน่ะ เขาอาจจะมาขอแบบ อาจจะมาขอคอมมิตเมนต์น่ะ มาขอคบเป็นแฟน และตัวคุณเองก็ถูกใจด้วย ก็คือว่าคุณจะได้แฟนที่หน้าตาหล่อถูกใจ ชีวิตของคุณมีความสุขค่ะ สองใบเนี้ยคือสมหวังในความรัก แต่มันก็จะต้องแบบ มีคนนินทาว่าร้าย มีคนอิจฉาริษยา มีคนนินทาว่าร้าย พอจะมีความสุขอ่ะ ก็มีเพื่อนอิจฉา เนี่ยเพื่อนอิจฉา โดนนินทาว่าร้าย มีเพื่อนอิจฉาริษยา พอเพื่อนเห็นคุณอ่ะ เริ่มมีความสุข เหมือนคุณกำลังจะแต่งงานแล้วเพื่อนอิจฉาอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ มันเป็นอารมณ์แบบเหมือนกับว่าทำไมต้องอิจฉาฉันล่ะ เออ เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเองก็ผิดหวังในความรักมาเยอะ คุณก็ทุ่มเทให้กับคนรักแต่ก็ผิดหวัง เพื่อนที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนก็เป็นกำลังใจที่ดีให้ แต่พอตัวคุณเนี่ยเรียนจบสมหวังในความรักเพิ่งจะรับปริญญา สมหวังในความรักมีเกณฑ์เกี่ยวกับการมั่นหมายการแต่งงาน ก็กลายเป็นว่า เอ่อ คนที่เคยรักเคยเมตตาก็หันมาเป็นศัตรู ผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์เนี่ย ก็หันมาอิจฉาริษยา เพื่อนที่เคยรักกันเคยช่วยเหลือกัน ก็กลายมาเป็นหมั่นไส้มาเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบหมั่นไส้อะ ซึ่งตรงเนี้ยคือคุณรู้สึกไม่เข้าใจว่า เออ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เมื่อก่อนเขาเคยเป็นเพื่อนที่ดี เมื่อก่อนเขาเคยช่วยเหลือฉัน ทำไมตอนนี้เขาถึงเปลี่ยนไป คุณจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะ แต่คุณก็ต้องระมัดระวังคนจะมาหลอกด้วย แต่คุณจะได้ลูกค้าที่ดี แต่เพื่อนที่เคยรักคุณน่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไป แต่มันมีไพ่หมอดูผู้หญิงขึ้นนะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณจะได้ไปหาพวกร่างทรงหมอดูที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแหละ ไปหาร่างทรงไปหาหมอดูที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ไปดูดวงแก้เครียด คุณอาจจะมีการวางแผนน่ะ ย้ายไปอยู่กับแฟน ย้ายไปอยู่กับคนรักนะ คุณจะมีความสุขกับการอยู่กับ อ่า สุนัขหมาแมว ความรักของคุณจะสมหวังค่ะ สิ่งดีๆอ่ะมันจะเข้ามานะ ได้ไพ่ซานโตชา พิธีบูชาพระศิวะ ได้ไพ่พระพิฆเนศ ได้ไพ่ยามัส เป็นไพ่ดีนะ ไพ่ดี ได้ไพ่ อาสนะ ได้ไพ่อัมมหะ ได้ไพ่พระศิวะด้วย โอ้มีไพ่แม่กาลี ปางปราบอสูร ได้ไพ่จักระทั้งเจ็ด ได้ไพ่ดราม่า เออ ในเดือนมิถุนายน ในเดือนมิถุนายน คุณก็จะมีความสุขกับการ ดูหนังฟังเพลง แต่ว่าได้ไพ่ มหาเทพเนี่ยศิวะ ได้ไพ่พระศิวะ พระพิฆเนศ พระแม่กาลีเนี่ย การปราบปรามความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิต จะสามารถเอาชนะอุปสรรค คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคในชีวิต สามารถปราบสิ่งชั่วร้าย สามารถปราบปรามสิ่งชั่วร้ายได้ คนที่คิดร้ายคุณ คนที่เป็นศัตรูคุณ คนที่คิดร้ายคุณ เขาจะพ่ายแพ้แบบราบคาบ คนที่เป็นศัตรูคุณ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ย เขาจะพ่ายแพ้แบบ เออ ราบคาบเลยอะ เหมือนเขาจะไม่สามารถที่จะ กลับมาทำให้คุณเดือดร้อนใหม่ได้อีก ในเดือนมิถุนายนน่ะ คุณจะได้ ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนา มีเกณฑ์น่ะที่ว่าคุณน่ะจะได้ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนา ตามวัดต่างๆ เช่น พิธีสะเดาะเคราะห์ พิธีสวดพานยักษ์ พิธีสวดพระราหู พิธีนอนลงศพ พิธีสะเดาะเคราะห์ จะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด จะได้ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนา อาจจะได้ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวเขา การงานของคุณเนี่ยจะดีมากและก็มีเกณฑ์ซื้อรถคันใหม่ ในเดือนมิถุนายนมีเกณฑ์ซื้อรถคันใหม่ การงานของคุณก้าวหน้าคุณจะหาเงินได้เยอะมาก ศัตรูจะพ่ายแพ้อย่างราบคาบด้วยบารมี สุขภาพของคุณน่ะจะดีขึ้น ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะไปฟิตเนส ไปออกกำลังกาย ไปเล่นโยคะ ไปออกกำลังกาย ไปฟิตเนส เพื่อให้สภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้น สุขภาพร่างกายของคุณจะแข็งแรงขึ้น คุณจะมีความสุขกับการไปดูหนัง ฟังเพลง ไปเที่ยวผับ เที่ยวบาร์ ไปดูหนัง ไปฟังเพลง สุขภาพร่างกายของคุณน่ะ จะมีคน อ่า จะได้เจอหมอเก่งๆอ่ะ มารักษาให้มันหาย คุณจะได้ออกกำลังกาย สุขภาพร่างกายของคุณจะแข็งแรงขึ้น อาจจะได้เจอหมอเก่งๆอ่ะ มารักษาทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ไพ่ขึ้นในเชิงว่าคนที่คิดร้ายคุณน่ะ คนที่เป็นศัตรูกับคุณน่ะ เป็นศัตรูที่น่ากลัว และคุณสามารถเอาชนะได้แบบเบ็ดเสร็จ เพราะว่าปางศิวนาถคือปราบอสูร ปางแม่กาลีดื่มเลือดนี่ก็เป็นปางกำจัดอสูรไม่ให้กลับมาได้อีก เพราะว่าอสูรตนนี้เป็นอสูรที่มีฤทธิ์มาก เมื่อใดก็ตามที่เลือดน่ะหยดถึงพื้นน่ะมันจะฟื้นคืนชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระแม่กาลีเนี่ยฆ่าตัดคอมาแล้วเนี่ยก็จะต้องแบ่งแบ่งร่างเนี่ยมาดื่มเลือดของมัน ปางเนี้ยจึงเป็นปางที่สำคัญมาก เหมือนกับว่าคุณน่ะจะสามารถแก้ไขปัญหา คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันมียืดเยื้อเรื้อรังเนี่ยให้มันจบได้ Everything everything is okay ไพ่ใบเนี้ยดาวคือดวงตก ไพ่ใบนี้เนี่ยนะ เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตคุณแย่มากเลย ส่วนไพ่ New Career เนี่ยก็คือคุณต้องโฟกัสที่งานน่ะ Your work focus is shifting in a positive, new and successful direction คุณจะต้องโฟกัสที่งานอย่างเดียว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณอะ ชีวิตแย่มาก หาเงินไม่ได้ ชีวิตตกต่ำ หาเงินไม่ได้ ชีวิตแย่มาก มีเรื่องเข้ามาเยอะ ชีวิตตกต่ำ มีปัญหาชีวิตเข้ามาเยอะ วุ่นวาย มีอะไรไม่ดีเข้ามาเยอะ คุณต้องโฟกัสที่การทำงาน คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเด็ก children เด็ก คนอายุน้อยกว่าจะเข้ามาช่วยเหลือ ให้ปัญหาให้อุปสรรคต่างๆ ที่มันมีเนี่ย มันจบลงได้ดี This เนี่ย everything this okay เนี่ย don't worry it's all working out in a beautiful way ไม่ต้องกังวลไปหรอก ทุกอย่างจะดำเนินไปในเส้นทางที่สวยงาม ไม่ต้องเครียด สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า เจ้าไม่ต้องเครียด เจ้าไม่ต้องเครียด เวลาจะทำให้ทุกอย่างอะดำเนินไปในทิศทางที่สวยงาม คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่า อาจจะเป็นลูกได้รับความช่วยเหลือจากลูกสาว ได้รับความช่วยเหลือจากลูกชาย ได้รับความช่วยเหลือจากน้อง ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนรุ่นน้อง ทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะ